มาอีกแล้วนะที่เก่าเวลาเดิมร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ เดี๋ยววันนี้พาเข้าไปดูยำนะครับคนเยอะมากเลยนะวันนี้ เอาแบบไม่ตัดต่อนะตัดกันยาวๆเลยนะวันนี้นะ นี่เราไปดูกันกำลังยุ่งเลยนะครับ
ไม่ค่ะถุงเดียว
จ้ะ
ถุงเดียวนะ
สองค่ะมีสอง
สองถุง ค่ะ
เจ๊เปิ้ลสวัสดีครับ
ค่ะพี่เอกสวัสดีค่ะ
น้องเบสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นะ สองคนเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวดูยำมันๆกันนะครับวันนี้เดี๋ยวสาดให้ดูยาวๆแบบไม่มีตัดต่อเลยนะ
ใช่เส้นไวๆก่อนค่ะอันนี้ไวๆไวๆไม่พริกไม่หวานหนึ่งค่ะ
นี่นะเจ๊กำลังยุ่งเลย
อ่ะ อันนี้พี่เขายำเลยใช่ไหมต่อด้วยมาม่าไม่เผ็ดไม่หวานเป็นหนึ่ง มีมาม่ากับไวแล้วนะไวแล้วนะ
ลูกค้ามาเต็มเลยนะ พรุ่งนี้ว่านั่งที่ร้านไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้ไม่ได้นั่งที่ร้านแล้วนะคะ
แต่ซื้อใส่กล่องกลับบ้านได้นะ
ที่ร้านจะจัดให้เป็นเซตเลยนะคะ
จัดเป็นเซตแยกน้ำแยกอะไรได้นะครับอร่อยเหมือนเดิมนะ เจ๊บอกเหมือนทานอยู่ที่ร้านเลยนะครับ อันนี้เป็นยำอะไรครับเจ๊
อันนี้เป็นยำไวๆนะคะไม่พริกค่ะ
อันนี้ยำไวๆไม่พริกนะ นะกะละมังจะใหม่ๆใสๆเลยนะ นะดูไวๆไม่พริกนะเดี๋ยวมาดูกัน
ค่ะอันนี้ไวๆไม่ใส่พริกค่ะ
ของเด็กนะครับเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะ60 บาทนะครับเมนูนี้ นี่นะ ต้องมาลองนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ บอกได้คำเดียวเลยว่าแซ่บโดนนะครับ
ค่ะเดี๋ยวนะคะพี่เดี๋ยวหนูไล่ให้ค่ะแป๊บ
วันนี้ทานที่ร้านเป็นวันสุดท้ายนะครับ พรุ่งนี้ซื้อกลับบ้านอย่างเดียวนะเจ๊บอก ทำตามนโยบายรัฐบาลนะครับ เขาให้เราทำยังไงเราก็ทำอย่างนั้นนะครับที่ร้าน ดูน้ำยำ แซลมอนเนื้อสวยมากนะดูเนื้อแซลมอน นี่นะใครชอบกินแซลมอนนะ
อ๋อหนูทำตามคิวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวดูให้แป๊บเดียวค่ะ
อันนี้ยำอะไรเจ๊
จ้าอันนี้ยำมาม่าค่ะ
อันนี้ยำมาม่าไปแล้วนะ60 บาทนะ
มาม่าไม่เผ็ดมากหนึ่งนะคะ ต่อด้วยยำหอยนางรมไม่ใส่น้ำตาลค่ะ
ดูยำหอยนางรมไม่ใส่น้ำตาลนะ
ก็จะรสจัดหน่อยนะคะ
รสจัดหน่อยแต่ไม่น้ำตาลนะ
ค่ะไม่เน้นน้ำตาลค่ะ
บอกแล้วชอบกินรสไหนบอกเจ๊เจ๊จัดให้เดี๋ยวดูหอยนางรม
อันนี้หอยบ้านดูนะคะตัวใหญ่ๆเลย
หอยเต็มปากเต็มคำนะตัวเบลเลอร์เลยนะครับ
ยายเสร็จแล้วยายหั่นมะเขือเทศให้หน่อย
หอยเจเปิ้ลนี่ใหญ่ทุกวันเลยนะครับ
บ้าน สดนะคะ
แกะมากันสดๆใหม่ๆเลยนะครับ
ของพี่สามอย่างนะคะไวๆมาม่ายำหอยนางรมค่ะไม่ใส่น้ำตาลจ้าพี่
สามอย่างนะคะ
120 120 120 200พอดีค่ะสแกนไหมคะจ้าสักครู่เดียวค่ะยำวุ้นเส้นเผ็ดน้อยนะไม่ใส่ขาไก่ไม่ปลาหมึกนะคะ
เดี๋ยวสแกนฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ
ยำวุ้นเส้นนะคะไม่ปลาหมึก
วุ้นเส้นไม่ปลาหมึกนะ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะอุดหนุนนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเบอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ
รับของก่อนก็ได้นะคะ
เส้นเผ็ดนะไม่ปลาหมึกไม่ขา
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
200 พอดีใช่ไหมแม่
เป็นกำลังใจช่องน้องใหม่ด้วยนะ คอยอัปเดตร้านเปิ้ลยำให้ดูตลอดนะครับ อาหารตามสั่งก็มีนะร้านนู้น
พี่คะยำวุ้นเส้นเผ็ดน้อยไหมคะไก่ของใครคะ
คะน้า ขอคะน้า
แยกน้ำยำไหมคะ
แยกน้ำยำหรือเปล่าพี่เบสขอคะน้ามัดนึงคะน้าหมดเขาแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ยำไปเลยนะคะที่ไม่ใส่ขาไก่นะคะ
ขออะไรนะ ไม่ใส่ ของลูกค้าน่ารัก
นะมาดูยำวุ้นเส้นต่อนะ
น้องไปถ่ายอะไร
คะน้า แล้วหนูจะรู้ไหมอ่ะ
หมดปะ
ไม่มีอ่ะแล้วต้องบอกบิวแล้วล่ะ น้องแดน
นี่ยำเลยเจ๊
จ้านี่ยำวุ้นเส้นค่ะ
ดูน้ำยำวุ้นเส้นนะไม่ใส่ขาไก่นะ
ไม่ใส่ขาไก่นะคะ ไม่ใส่ขาไก่ไม่ใส่ปลาหมึก
ไม่ใส่ปลาหมึกไม่ใส่ขาไก่อยากกินอะไรสั่งได้นะครับหรือจะเพิ่มไข่ปูไข่ปลา ไข่แมงดาลงไปก็ได้นะเจ๊เราจัดให้เหมือนเดิมนะครับ นะยำวุ้นเส้นนะ
นี่ค่ะ
นี่ไปแล้ว
ของพี่เขาด้านหลังเลยลูกต่อด้วยยำไข่ปูไม่พริกหนึ่งถุงของพี่เขา
ค่ะ
เดี๋ยวมาต่อด้วยยำไข่ปูไม่พริกนะ นี่นะ น้ำยำไข่ปูไม่พริกนะ แบบเด็กอนุบาลกินกันนะครับ
ยายคะของพี่เขาสแกนไหมลูก พี่สแกนไหมคะ60
นี่ไข่ปูให้กันอย่างนี้เลย
อันนี้ไข่บ้านนะคะจะเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะดูนะคะ
นี่เป็นไข่ก้อนใหญ่ๆเลยนะไข่บ้าน
อันนี้ของราคาที่ร้านจะ70 บาทเองนะคะ
70 บาทนะยำไข่ปู
ทอนแบงค์พันทอน940ครับ
ค่ะสักครู่เดียวค่ะ อะไรนะ เดี๋ยวนะคะเราแป๊บอันนี้ใส่ถุงนะคะ
นี่นะใส่ถุงนะกลับบ้านนะ70 บาทนะ
ยำไข่ปูไม่พริกค่ะ80แล้วแม่เนาะ
จ้า ต่อกันเลยนะคะ
ต่อเลยนะครับ
ค่ะ
ไข่ปู ไม่นั้นไข่ปูค่ะ70ไหมอ่ะ
จ้าจ้า70ค่ะขายบ้าง70 บาท อันนี้บินแท้นะคะไม่ใช่บินทิพย์นะคะ
โทษทีนะคะ
อะไรนะเจ๊
ไม่เป็นไรค่ะอันนี้บินแท้ๆค่ะไม่ได้บินทิพย์ค่ะ
ไม่ใช่บินทิพย์นะเป็นบินแท้นะ
จ้า ค่ะมีลูกค้าทุกคนนะคะไม่ต้องกลัว
มีลูกค้าทุกคนนะครับที่สั่งไว้นะ
ยำมะม่วงกุ้งสุกหนึ่งนะคะ
บินนี่คือลูกค้าจะสั่งไว้แล้วก็นั่งรอหน้าร้านหรือนั่งทานในร้านนะครับหรือจะเดินไปซื้อของแล้วกลับมาเอานะครับ
แม่ใครไปซื้อคะน้า
ไม่ใช่บินทิพย์นะเป็นบินแท้ๆเลยนะ
ยำมะม่วงกุ้งสุกนะคะ
อันนี้ยำอะไรเจ๊
ยำมะม่วงกุ้งสุกค่ะ
มะม่วงกุ้งสุกนะเดี๋ยวมาดูกัน
ค่ะราคานี้ 60 บาทนะคะทางร้าน
60 บาทอีกแล้วนะราคา จับ
รสชาติแบบไหนขอบอกเลยนะคะ
รสชาติชอบแบบไหนเน้นได้บอกได้นะครับ
บินนี้บินเดียวกันหรือคนละเจ้าคะ
คะน้าหมูกรอบไม่พริกหนึ่งข้าวผัดกุ้งหนึ่ง
คนละของแม่ อันนี้ได้ครับ
ได้พอก่อนค่ะ อันนี้ใส่ถุงขอใส่มะม่วงด้วยนะน้องเบสยำมะม่วงกุ้งสุกได้แล้วค่ะสแกนไหมคะได้60 บาทนะคะ
มะม่วงกุ้งสุกมาอีกได้แล้วนะครับ
ค่ะต้มยำทะเลน้ำข้น100คะน้าหมูกรอบเป็นกับข้าวหนึ่ง
แต่ละบิน
คะน้าหมูกรอบเป็นกับข้าวถุงนึงลูก
เป็นกับ รอก่อนรอคณะก่อน
ของพี่เขาเนาะ60 บาทจ้า
60 บาท
ต้มยำทะเล
เดี๋ยวมาต่อด้วยต้มยำทะเลนะ สาดกันยาวๆไปเลยนะครับ
ได้แล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ต้มยำก็จะมีเห็ดอะไรนะเจ๊
จ้าเห็ดออรินจิค่ะ
อันนี้เป็น เห็ดออรินจินะใส่ต้มยำนะแล้วไปใส่กุ้งหมึกเข้าไปนะ
ทานยำไหมคะจะไปดูหน้าร้านก่อนนะคะ
ช่วงนี้ตลาดจะปิดนะคะก็เลยต้องเป็นเห็ดที่ปกติที่ร้านจะเป็นเห็ดกวางค่ะแล้วก็เห็ดนางฟ้าค่ะ
แม่คะเอา 100 นะ ตามนี้เลยนะ
ค่ะรู้
อ๋อปกติจะเป็นเห็ดฟางเห็ดนางฟ้านะ
ต่อไปนี้ให้แม่
แต่ช่วงนี้ตลาดใหญ่ปิดนะครับ
ค่ะตลาดใหญ่ปิดค่ะก็เลยจะเป็นนี้แต่ก็อร่อยนะคะพี่แม่
เห็ดออรินจิก็อร่อยนะครับ
หลบท่านใดหนึ่งก่อนเลยค่ะเนี่ย
ประกาศจากร้านยำแซ่บเวอร์นะวันนี้ให้นั่งทานที่ร้านได้วันสุดท้ายนะพรุ่งนี้ซื้อใส่กล่องกลับบ้านอย่างเดียวนะครับ
คะน้าหมูกรอบกับข้าว
เป็นกับข้าวลูก คะน้าหมูกรอบ70 บาท
อันนี้น้องเบสทำเมนูอะไรอยู่ครับ
มะม่วงกุ้งสดค่ะ
มะม่วงกุ้งสดนั่นนะมีทั้งสดมีทั้งสุกนะ นี่เมื่อกี้กุ้งสุกอันนี้กุ้งสดนะครับ สั่งไว้หรือยังครับจดแล้วปักที่หลักได้เลยนะครับ
อันนี้ทานที่โต๊ะนะคะ
อันนี้ทานที่ร้านนะนี่นะ เน้นย้ำนะครับเน้นย้ำพรุ่งนี้ ใส่กล่องกลับบ้านอย่างเดียวนะครับ จนกว่าสถานการณ์คลี่คลายนะครับ เปลี่ยนแปลงไงได้จะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ นะ
ค่ะอันนี้
ใส่จานใช่ไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวดูในจานสวยงามเดี๋ยวน้องเบสใส่จานให้ดูนะครับ
น้องแนนเสร็จแล้วส่งที่แม่นะลูกกะเพรา
นี่นะเมื่อกี้กุ้งสุกอันนี้ กุ้งสดนะ มีกุ้งสุกกับกุ้งสดนะครับ60 บาทราคาเดียวกันนะได้กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะครับน้อง เปลี่ยนไปส่งที่โต๊ะนะครับ
โต๊ะหลังสุด
นะที่ร้านก็จะนั่งได้นะครับ
โต๊ะหลังสุดค่ะยาย
นั่งได้อย่างนี้เลยนะครับที่ร้านยังนั่งได้อยู่นะ
แม่ต้มยำรวมมิตร
พรุ่งนี้นั่งไม่ได้นะครับ
ยายถามด้วยน้ำข้นน้ำใส
น้องเบนตอบบินให้แม่เลยลูก ต่อด้วยต้มยำอีกนะคะ
ต่อด้วยต้มยำอีกนะ
ค่ะลูกต้มยำรวมมิตรอันนี้เป็นต้มยำรวมเลย
เป็นต้มยำรวมมิตรอีกนะวันนี้
อันนี้ของคุณพยาบาล
ต้มยำเจ๊ก็จะไปใส่ที่หม้ออย่างนั้นนะครับอุ่นไฟตรงนั้น อันนี้น้องเบสทำอะไรครับ
ยำวุ้นเส้นค่ะ
นี่น้องเบสต่อด้วยยำวุ้นเส้นนะนี่เอากันอุตลุดเลยนะวันนี้ น้องแนนก็ผัดข้าวทางนู้นนะนี่ เอากันเข้าไปครับวันนี้ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนนะครับตั้งแต่เปิดร้านมา ถึงเวลาจะน้อยก็จัดเครื่องเต็มเหมือนเดิมนะ ที่ร้านนะครับ ยำวุ้นเส้นนะ
สดมากเลย
อันนี้ใส่ถุงกลับบ้านเหรอน้องเบส
ค่ะของพยาบาลสั่งค่ะ
ใส่ถุง
พี่คะของพยาบาลเพิ่มอีกได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
กำลังทำเลยครับสั่งเพิ่มได้เลยครับ
ยำวุ้นเส้นเพิ่มอีก
เพิ่มยำวุ้นเส้นอีกหนึ่งชุด
วุ้นเส้นยำเลยแยกน้ำยำคะ วุ้นเส้นแยกก็ได้แยกเนาะน้ำของใจได้ลูกของพี่ใส่กล่องทุกครั้งของจะเป็นพี่พยาบาลเนาะใส่กล่องแยกน้ำยำให้แม่เลย
แยกน้ำยำ
ไอ้ยำวุ้นเส้นที่สั่งเพิ่มเอาผักกับวุ้นเส้นอย่างเดียว ได้ค่ะ
เนื้อสัตว์ไม่เอาเลยใช่ไหมครับนี่ บอกแล้วสั่งได้นะไม่เอาเนื้อสัตว์ก็สั่งได้นะ
นี่นะคะ ต้มยำ
นี่ต้มยำนะ70 บาทนะ
70 บาทนะคะ
ได้กันแบบจุกๆถุงเลยนะล้นถุง
อยากให้ลองมาชิมดูนะคะ ต้มยำที่ร้านนะคะ
เจ๊บอกต้องมาลองดู ถูกใจปากหลายๆคนแล้วนะครับ
เสร็จแล้วส่งให้แม่เลยนะลูก
นี่นะยำวุ้นเส้นแยกน้ำนะครับ เจ๊ทำต้มยำอยู่หลังร้านนะครับ นั่นยำวุ้นเส้นแยกน้ำนะครับ แต่น้องเบสยกมาดูใกล้ๆหน่อยนะครับ
ค่ะแป๊บนึงนะคะ
นี่นะใส่กล่องภาชนะสวยงามเลยนะครับ กล่องไม่คิดเงินเพิ่มนะที่ร้านนะ
อย่างนี้นะคะ
อย่างนี้นะนี่นะไปแล้ว60 บาทนะครับ อันนี้เป็นยำอะไรครับเจ๊
ยำถั่วพูกุ้งสดค่ะ
ยำถั่วพูกุ้งสดนะ
จ้าบินนี้จะมียำถั่วพูกุ้งสดยำมะม่วงกุ้งสดต้มยำรวมมิตรข้าวเปล่า3ค่ะ
นี่นะนี่นะ
จ้าพี่ได้แล้วค่ะ
แม่คะเขาเพิ่มยำวุ้นเส้นไม่ใส่อะไรนะไม่ใส่เนื้อสัตว์ใช่ไหม
ไม่ใส่เนื้อสัตว์เลยค่ะลูก พี่ขอบคุณ
ใส่แต่กระเฉดกับวุ้นเส้นนะ
จ้าดีนะพี่โทรมาสั่ง
ยำรวม
บินเยอะค่ะบินเยอะใช่ไหมหนูจะทำให้ก่อนเลยค่ะ
นี่ลูกค้าโทรมาสั่งจากบ้านเลยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
จ้าพี่ขอบคุณค่ะ
คอยอัปเดตร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์มาให้ดูตลอดนะครับ นี่นะ แซลมอนแซลมอนแซลมอนเป็นไงเนื้อฉ่ำๆเป็นไงนี่ ใครชอบกินแซลมอนนะ หรือกินหอยแครงนะ พี่ต่อชอบหอยพี่ต่อชอบกินหอย <laughs> ดูกันนะ อันนี้เป็นยำวุ้นเส้นใช่ไหมเนาะ
ยำไอ้นี้ค่ะยำเส้นแก้วค่ะใส่เห็ดค่ะสามเห็ดเลยค่ะ
ต่อเลยนะครับ อันนี้ยำอะไรเจ๊น้องเบส
ยำเส้นแก้วใส่สามเห็ดค่ะ
พี่เอกนี่นะคะต้มยำค่ะ70 บาทของทางร้านค่ะ
เส้นแก้วใส่สามเอ็ด นี่ต้มยำ70 บาทของร้านนะต้องมาลองต้องมาโดนนะ
ยาย
แม่ใส่มะม่วงนิดนึง
ข้าวเปล่า3ด้วยนะครับ
นี่นะคะเป็นเส้นแก้ว
ไปต่อด้วยอะไรอีกของพี่เขา
แม่ของคุณพยาบาลเลย
ขอกำลังไล่ตามบินอยู่นะครับหมูยอไข่แดงใกล้ถึงยังครับ
จ้าเดี๋ยวดูให้นะคะแป๊บนึงค่ะ
นั่งรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่พลิกเลย
นี่มาดูยำถั่วพูกุ้งสุกนะ
ขอแอนลบเลยค่ะ
เจ๊ทำยำถั่วพูนะ
แม่กระมังไหม
อุ้ย
ไม่มันร่วงเอง
อันนี้มีต้มยำนะคะต้มยำแล้วก็คะน้าหมูกรอบเป็นกับข้าวเนาะ อันนี้170 บาทจ้า สแกนไหมคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะให้ดูถั่วพูกุ้งสดนะคะแป๊บนะ
มาดูยำ ถั่วพูกุ้งสดนะ ใส่จานทานที่ร้านนะถั่วพูกุ้งสดนะ
ยังนะคะยังไม่เสร็จนะคะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะมาให้ดู
เดี๋ยวมาให้ดูนะเดี๋ยวเจ๊มาให้ดู อย่าลืมกด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับเดี๋ยววันหลังจะพาไปดูร้านอาหารอร่อยอร่อยนะครับ
นี่ค่ะเมนูนี้น่าลองนะคะอันนี้ถั่วพูกุ้งสดปลากรอบนะคะ70 บาทจ้า
นี่นะ นี่ 70 บาทนะครับนี่ไปแล้ว
ใช่โต๊ะหลังครบแล้วค่ะพี่ค่ะ ต่อด้วย
ต่อด้วย
น้องเป็ดไปไหนนะลูกบอกแม่ที
แม่ทำวุ้นเส้นไม่ผักมาให้ลูกก่อนไม่ใส่เนื้อสัตว์
ดูบินดูบินดูบิน ดูแต่ละบินนะครับ
แล้วแม่เดี๋ยวแม่ต่อตรงนี้เลยนะ
บินนี้ของพยาบาลก็จะมียำรวม2นะคะส้มตำกุ้งสด1ตำปลาร้ากุ้งสด1ยำเส้นแก้วแล้วก็เป็นยำรวมมิตรค่ะ
ทั้ง
นี้นะคะ
หมดกี่เมนูเจ๊
2
เพิ่มมาอีก
3 4 5 6 7 เมนูค่ะ
7 เมนูนะนี่
ค่ะ สักครู่เดียวค่ะ
นะน้องเบสทำใส่กล่องไว้แล้ว
แม่เนี่ยหนูทำเส้นแก้วกับวุ้นเส้นที่ใส่เนื้อสัตว์มาหมดแล้วเหลือไม่ใส่เนื้อสัตว์อีกหนึ่ง
ค่ะ จ้าจ้า น้องเบตต่อนะเดี๋ยวแม่ทำ
อะไรคะ ไม่มีค่ะบินทิปอะค่ะ ไม่มีบินทิปค่ะ
หนูรักเลยค่ะ
นี่นะ อันนี้ยำวุ้นเส้นเหรอครับ
ค่ะยำวุ้นเส้นค่ะ
ที่ว่าไม่ใส่เนื้อสัตว์หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
นี่วุ้นเส้นไม่ใส่เนื้อสัตว์นะราคาเท่าไหร่เจ๊ไม่ใส่เนื้อสัตว์
ค่ะเราก็ใส่ เราก็จะใส่เป็นเห็ดให้ลูกค้าแทนนะคะ
ใส่เป็นเห็ดแทนนะ60 บาทเหมือนกันใช่ไหมครับ
อันนี้ ค่ะ บินนี้เหรอคะพี่50 บาทพอ
50 บาทเนี่ยเป็นยังไง
จ้า
บอกแล้วร้านเปิ้ลยำแซ่บเบอร์ไม่ธรรมดา
จ้ะ
ไม่เอาเนื้อสัตว์คิดแค่50 บาทนะนี่นะ
แล้วอันนี้ต่อด้วยส้มตำเลยเนาะตำกุ้งสุกหนึ่ง
ของเราไม่ค้ากำไรเกินควรนะครับ
น้องเบสเดี๋ยวดูอันนี้ให้ชิมนะคะตำกุ้งสดหนึ่งตำกุ้งสดหนึ่ง อะไรอ่ะ ต่อด้วยอะไรอีก
เอาของเบนซ์ค่ะ
เป็นของพยาบาลเนาะของพยาบาลส่งบิลให้แม่เลยนะ
ค่ะแม่ เอาไปเลยเพราะว่าตรงนี้หนูครบหมดแล้ว
มา เดี๋ยวแม่ตอบพยาบาล อันนี้หนูตอบบิลให้แม่ที ส่งไปด้านหลังเลยลูกวางขึ้นข้างบนเลยลูก ตำกุ้งสุกป้าพยาบาลอยู่ปะเนี่ย ไม่อยู่เนาะตำกุ้งสุกเอาเป็นนี้แล้วกันเป็นตำไทยเนาะตำไทย
นี่เจ๊เปิ้ลลงไปตำส้มตำด้านล่างนะเดี๋ยวพาไปดูส้มตำดีกว่าปล่อยน้องเบสยำไปก่อนนะ อันนี้ตำอะไรเจ๊
ค่ะอันนี้ตำกุ้งสุกนะคะตำไทยกุ้งสุกค่ะ
ไม่ต้องถามเบรก
ตำไทยกุ้งสุกนะ
ค่ะ
อัดกันยาวๆอัดกันรัวๆนะครับแบบไม่ต้องตัดต่อนะ
มารอไม่นานนะคะเพราะจะมียำคนหนึ่งตำคนหนึ่งค่ะ
นี่มารอไม่นานนะ เดี๋ยวนี้ทำกัน2คนนะครับไม่ได้ทำคนเดียวนะ
แม่หนูตอบบิลนี้เลยนะ
ค่ะต่อบิลให้ลูกค้าเลยค่ะลูก
เป็นน้ำเชื่อมสูตรพิเศษนะอันนี้นะ
น้ำเชื่อมนี่เราก็จะเคี่ยวเองน้ำปลาร้าก็เคี่ยวเองนะคะพี่เอก
ยำเห็ดขาวใส่ไส้กรอกใครอะคะ
เน้นย้ำนะครับที่ร้านจะเป็นมะนาวสดแท้ 100% นะครับไม่ว่าจะยำหรือจะตำนะ เราจะใช้มะนาวสดแท้ 100% นะ นี่นะ
คะ
อันนี้ตำไทยกุ้งสุกใช่ไหมเจ๊
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตำไทยกุ้งสุกนะ
โทรศัพท์แม่อยู่นี่ โอนก่อน อันนี้ของลูกค้าใช่ไหม ของลูกค้ามี อ่ะเดี๋ยวต่อให้ก่อนค่ะ
แล้วก็จะใช้กุ้งไซส์ใหญ่นะคะลวกให้สุกนะคะ
นี่นะกุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะ
ดูเมนูหน้าร้านก่อนคิวนะคะ
จะไปดูน้องเบสยำต่อนะ เดี๋ยวเรามาต่อเลยนะ
ต่อด้วยมาม่าทะเลพริกเผานะคะ
เดี๋ยวดูมาม่าทะเลพริกเผานะครับ นี่นะ เดี๋ยวให้ดูมุมสูงหน่อยนะครับค่อยเห็นของด้วย
ค่ะอันนี้เป็นน้ำยำมาม่าทะเลพริกเผานะคะ
นี่นะ นี่นะ ดูสีสัน น่าทานมากนะครับ
เสียบตักผักได้เลยนะคะรอแป๊บเดียวนะคะ
รับประกันความแซ่บทุกเมนูนะต้องมาลองนะทั้งตำทั้งยำนะ นี่ใส่ปวดเข้าไปอีก มาม่าทะเลพริกเผา60 บาทนะครับ นะเจเปิ้ลก็ตำอยู่ข้างล่างน้องเบสก็ยำอยู่ข้างบนนะ
ออมสินไปที่แคปหน้าจอนั้นก่อนนะ มันเนี่ยน้องเคยทำให้ แป๊บนึงแป๊บนึง
บินใกล้หมดแล้ว
อันนี้นะคะเป็นมาม่าทะเลพริกเผานะคะ
มาม่าทะเลพริกเผานะ
ดูเมนูหน้าร้านก่อนได้เลยนะคะ
60 บาทนะครับ
นี่นะคะ
ไปแล้วใส่ถุงนะครับ จดได้เลยนะครับจดและปักที่หลักเลยนะครับ นะสาดกันยาวๆแบบเทสเดียวจบเลยนะครับ ไม่ต้องตัดต่อยากนะบอกแล้วมาร้านนี้ ถ่ายกันแบบยาวๆเลยนะครับ จดได้เลยนะครับ
แม่อันนี้ของลูกค้าเขาขาดเห็ดขาวรอไหม ทำไปอย่างเดียวก่อนนะ
ที่โรงเรียนเหรอ
เนี่ย
อันนี้ทำเลยไม่เป็นไรค่ะไม่มีก็ไม่เป็นไร
แล้วแม่ใส่เห็ดอะไรให้เขาอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะน้องเบสเลยเห็นค่ะ
อันนี้เป็นยำรวมนะคะที่ลูกค้ากำหนดเองนะคะ
นี่ ชอบอะไรสั่งได้นะยำตามสั่งยำตามใจนะ ลูกค้าอยากใส่อะไรจดลงในบิลเลยนะครับเดี๋ยวน้องเบสกับเจเปิ้ลจัดให้นะครับ
ค่ะว่าไง เหลือกี่โมงนะ
ไส้กรอกกุ้งไข่แดงนะคะ
อันนี้ลูกค้าเน้นมานะไส้กรอกกุ้งไข่แดงนะ
ของลูกค้าสั่งไว้หรือยังคะ
จดได้เลยนะครับ
ดูเมนูหน้าร้านก่อนได้เลยนะคะ
นี่นะลูกค้าจะเข้ามาเรื่อยๆนะครับจดแล้วก็ปักที่หลักนะครับ
มีกุ้ง ไส้กรอก ปูอัด กุ้ง ไส้กรอกแล้วก็ปูอัด
กุ้งไส้กรอกปูอัดไข่แดงนะ
แล้วก็จะมีแซลมอนด้วยนะคะตบท้าย
แล้วก็จะมีแซลมอนด้วยเมนูนี้เท่าไหร่น้องเบส อันนี้
พี่เอกอันนี้60 บาทค่ะส้มตำ ส้มตำปลาร้ากุ้งสดค่ะ
ตำปลาร้ากุ้งสด 60 บาทเห็นไหม
นะคะ มีแซลมอนมีไข่แดงยำรวมชุดนี้เท่าไหร่คะ
แซลมอน
เนี่ยมีไส้กรอกกุ้งไข่แดงปูอัดแซลมอนค่ะแม่
เดี๋ยวรอฟังราคานะเท่าไหร่ ไส้กรอก กุ้ง ไข่แดง
รวม120ค่ะ
แซลมอนเท่าไหร่ครับ
120 บาทค่ะ
120 บาทนี่เป็นยังไงบอกแล้วไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะ
พี่บาทมายังจ้ะ
บอกแล้วไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะราคานี้จับต้องได้เลยนะครับ
ยำรวมอันนี้นะคะ ที่ลูกค้าสั่งไว้นะคะ
นี่ นะ120 บาทนะ
พี่ของพี่เสร็จแล้วค่ะ สแกนนะคะ รวมไหมคะ รวมไปเลยไหมคะ แยกค่ะ แยกสแกน
นะบินมากันหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับ
แล้วก็ต่อด้วยยำไข่แดงหมูยอนะคะ
เดี๋ยวมาดูหมูยอไข่แดงนะเมนูนี้80 บาทนะ นี่นะใช้หมูยออย่างดีนะหมูยอมังกรนะครับ นะหมูยอก็จะไปลวกก่อนนะครับ
เดี๋ยวมีไข่แดงด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูเมนูนี้เมนูสุดท้ายนะครับถ่ายกันจนเพลินนะครับจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะเนี่ย <laughs> ถ่ายทั้งคืนก็ไม่จบนะครับร้านนี้ใช่ไหมน้องเบย์
ใช่ค่ะ
<laughs> บินยังเหลืออีกเพียบนี่ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ
ไม่ใช่บินทิพย์นะคะ
ไม่ใช่บินทิพย์นะน้องนะ
ใช่ค่ะ
นี่ร้านเราเป็นบินจริงไม่ใช่บินปลอมนะ บินที่สั่งไว้ลูกค้าจะมาสั่งแล้วไปเดินซื้อของก่อนนะครับ
อันนี้ก็จะใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ
นี่หมูยอไข่แดงน้ำปลาร้านะ80 บาทนะ นี่นะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะหมูยอไข่แดงน้ำปลาร้า80 บาท เดี๋ยวเรามาดูเมนูนี้เมนูสุดท้ายนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วย
ลูกค้าสั่งอะไรไหมคะ
หนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
ที่มีอะไร
คอยอัปเดตร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ให้ดูตลอด
ที่มีแซลมอนมีอะไรด้วยไหมที่รวม มีกี่ชุดคะ อันเดียวนะเดี๋ยวดูให้นะคะน้องเบ้นลองดูให้พี่เขาทีเขาสั่งอะไรไว้เมื่อกี้เนี่ย
นะอย่าลืมมาอุดหนุนร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะ นี่นะ 80 บาท
นี่นะคะ 80 บาทนะคะ
นี่ นะขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ ป้ายนี้นะป้ายส้มๆนี่เลยนะ นี่นะร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นี่นะ หน้าศาลนี่เลยนะครับนี่นะเยื้องๆศาลนิดนึงนะครับ ป้ายส้มๆนี่เลยนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ ขอบคุณครับ